กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่งนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ วันนี้นะคะก็เอาวิธีรับมือกับการดูแลกุหลาบช่วงหน้าฝนมาฝากเพื่อนๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาการนี้นะคะเป็นอาการโรคราใบจุดนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเนี่ยแนะนำว่าให้เด็ดเลยตั้งแต่เห็นใบแรกๆนะคะ หรือถ้าเห็นว่าเป็นเยอะก็ต้องจำใจนะคะ บอกเลยว่าต้องเอาน้องเนี่ยแยกออกจากทั้งสวนออกมาเลยนะคะ อย่าเอาไว้รวมกันกับต้นอื่นนะ มันสามารถแพร่กระจายติดต่อกันได้ค่ะ ก็ต้องเด็ดกันจนหมดนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ได้การันตีว่าใบต่อไปจะไม่เป็นนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยสปอร์มันก็เข้าไปในเซลล์ของต้นกุหลาบของเราแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเมื่อเขาเป็นแบบนี้เนี่ยเราจะต้องพ่นยาฆ่าเชื้อรานะคะ หรือจะต้องพ่นไตรโคเดอร์มานะคะ หรือบาซิลัสเบอร์สองนะคะ เพื่อปราบพวกเชื้อราเหล่านี้นะคะ ส่วนเบื้องต้นตอนนี้เราจะต้องเก็บใบทุก ใบนะคะ ที่ร่วงในกระถางออกด้วยนะคะ เพื่อลดการสร้างสปอร์ของพวกราพวกนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยช่วงนี้นะฝนตกนะคะ จะมี กุหลาบของเราเนี่ยอาจจะมีพวก ตอกุหลาบป่านะคะ งอกมาเราก็จะต้องตัดทิ้งนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆปล่อยไว้นะคะ ก็จะทำให้ต้นกุหลาบของเราเนี่ยชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะ เพราะว่ากิ่งที่เป็นตอกุหลาบป่าเนี่ยเขาจะแย่งอาหารของกิ่งกุหลาบพันธุ์นะคะ นอกจากนี้เนี่ยวิธีอย่างหนึ่งก็คือในการบำรุงต้นแล้วก็การฟื้นฟูต้นนะคะ คือการเด็ดยอดนะคะ หรือเด็ดดอกนะคะออกด้วยนะคะ ก็คือเด็ดยอดเพื่อสร้างทรงพุ่มนะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะพักต้นแล้วก็รอให้ออกดอกช่วงหน้าหนาวนะคะ ถ้าเราสามารถพักต้นแล้วก็ให้ต้นเนี่ยสะสมอาหารได้เยอะๆนะคะ พอหน้าหนาวเนี่ยดอกเขาจะสวยกว่านะคะ แล้วทำไมเราถึงไม่ปล่อยกุหลาบหน้าฝนกัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาบานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วกุหลาบ ร้อยละไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ กลีบเขาจะบางนะคะ แล้วก็พอโดนน้ำฝนเขาก็จะเน่า เขาก็ไม่สวยนะคะ สู้ที่เราจะ เด็ดเขาทิ้งไปก่อน เพื่อที่ว่าให้อาหารที่แทนที่จะเลี้ยงดอกดอกนั้นนะคะ สูญเสียไปนะคะ ก็จะถูกกักเก็บไว้ที่ต้นของเขานะคะ พอเขาบานในจังหวะที่ไม่มีฝนนะคะ แล้วก็หน้าหนาวเนี่ยอากาศที่เหมาะสมกับเขาอะค่ะ ดอกเขาก็จะใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเห็นนะคะว่ามีใบร่วงแบบนี้นะคะ ที่เป็นใบที่เป็นต้นของโรครานะคะ หรือว่าเป็นใบไม่มีราก็ควรจะเก็บออกก่อนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยคือหน้าฝนนะคะ อากาศค่อนข้างชื้น แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรสกปรกอยู่ใต้ต้นของเรานะคะ ก็อาจจะทำให้เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรค โรคราอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ สำหรับกระถางของบ้านหนึ่งนะคะ ก็คือที่หนึ่งใช้เป็นตะกร้าอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เพราะว่าเขาสามารถระบายน้ำได้ดีนะคะ แล้วก็ลดปัญหาเรื่องรากเน่าได้นะคะ อาการไดแบ็กนะคะ ก็เป็นอีกอาการหนึ่งที่มักจะเจอช่วงหน้าฝนได้เหมือนกันนะคะ สาเหตุของเขาก็คือเกิดจากเชื้อราแบคทีเรียในแนวนี้นะคะ แล้วก็ สาเหตุนะคะเกิดได้ทั้งจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้ว กิ่งของเขาโดนน้ำนะคะ ทำให้กิ่งของเขาเนี่ยแห้งนะคะ dieback ก็คืออาการแห้งจากบนลงล่างนะคะ กิ่งเขาจะแห้งจะเป็นสีดำแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดตัดนะคะ จะต้องตัดจนแบบเราเห็นว่าตรงที่เราตัดอะค่ะ เป็นสีขาวนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงเป็นสีขาวถึงจะโอเคนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็คือ ถ้าเกิดเป็นเจอแบบนี้นะคะ ให้ตัดลงมาประมาณสองนิ้วนะคะ หรือหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ จนเราเห็นท่อน้ำเลี้ยงเห็นไหมคะ ตรงกลางที่เป็นสีขาวๆอะค่ะ ถ้าเป็นสีขาวๆแบบนี้ถือว่าผ่าน แต่ถ้าเกิดเป็นสีน้ำตาลอีกแปลว่าท่อน้ำเลี้ยงเขายังคงเป็น dieback อยู่ จะต้องตัดลงมาอีกนะคะ โดยเลือก จุดที่ตาหันออกนอกทรงพุ่มนะคะ คือจุดที่เขาแตกตาค่ะ ก็จะเป็นจุดที่เป็นจุดที่มีตานะคะ อันนี้นะคะก็เป็นอาการหนึ่งที่ทำให้เขาเกิด dieback ก็คือโรคเพลี้ยหอยนะคะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะคะ เป็นแมลงศัตรูพืชอย่างหนึ่งนะคะ ของกุหลาบนะคะ ก็คือเพลี้ยหอยนะคะ เขาจะหลักการของเขาก็คือจะเข้าไปทำลายท่อน้ำเลี้ยงของกุหลาบนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะของหนึ่งนะคะนะตอนช่วงนี้หนึ่งจะพยายามเด็ดดอกทิ้งไปนะคะ พอดีต้นที่บ้านของหนึ่งอ่ะ ช่วงที่ผ่านมาเขาโดนเพลี้ยไฟนะคะ เอ่อแล้วก็โดนพวกไรแดงเยอะนะคะ หนึ่งก็จัดการตัดแต่งหมดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ จัดการบำรุงเขาใหม่หมดเลยนะคะ ก็สูตรที่หนึ่งใช้หนึ่งก็บอกไปแล้วเนาะในคลิปก่อนก็คือว่าใช้สูตรปุ๋ยยูเรียนะคะ บวกน้ำยาเร่งรากเนาะอย่างที่หนึ่งบอกนะคะ แล้วก็เอามาลดเขานะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยธาตุหลักนะคะ แล้วก็สลับกับปุ๋ยจุลธาตุนะคะพ่นทางใบ แล้วก็มีแคลเซียมโบรอนอะมิโนสาหร่ายนะคะพ่นให้เขาตอนช่วงที่เขาแตกยอดใหม่ๆนะคะ แล้วก็ใช้นิกสเปรย์นะคะ ในกรณีที่ใบเขาดูซีดๆหรือว่าใบเขาแบบดูมีเส้นตรงกลางสี สีเขียวนะคะ แล้วรอบๆเนี่ยเป็นใบซีดนะคะ แบบเป็นสีเหลืองๆสีขาวๆนะคะ อันนี้แปลว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องจุลธาตุนะคะ รากอาจจะมีปัญหาหรือว่า รากเริ่มเน่านะคะ ช่วงนี้เราก็อาจจะต้องช่วยเหลือเขาด้วยการพ่นนิกสเปรย์นะคะ หรือจุลธาตุนะคะ แล้วก็ธาตุรองนะคะ แมกนีเซียมแมงกานีสนะคะ ให้เขานะคะ สังกะสีด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของต้นพลูมนะคะ ก่อนที่หนึ่งจะตัดแต่งนะคะ คือเนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นก็คือสภาพเขานะคะ คือใบถูกทำลายทั้งโรครา แล้วก็มีหนอนมากินใบ แล้วก็มี ไรแดงด้วยนะคะ แล้วก็เพลี้ยไฟนะคะ การที่เราจะฟื้นฟูกุหลาบได้นะคะ เราจำเป็นที่จะต้องตัดแต่งกิ่งนะคะ แล้วก็พยายามตัดวงจรของพวกแมลงศัตรูพืชต่างๆ ออกไปให้ได้มากที่สุดนะคะ การตัดแต่งกิ่งนะคะ จะช่วยลดพวกแมลงและโรคลงได้เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาหลังจากตัดแต่งกิ่งนะคะ ให้เกิดการแตกกิ่งใหม่ตาใหม่ใบใหม่นะคะ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ แทนที่ว่าเรายังคงให้มีเพลี้ยไฟไรแดงนะคะ ลาอยู่เต็มต้นนะคะ การกำจัดเขาเนี่ยจะยากกว่านะคะ การจะฟื้นฟูกุหลาบก็จะยากกว่าเดี๋ยวหนึ่งจะเอาตัวอย่างให้ดูนี่คือต้นพลูมนะคะ ที่หนึ่งตัดแต่งแล้วนะคะ เนี่ยค่ะก็คือจะพยายามตัดแต่งกิ่งที่แบบเล็กๆนะคะ ออกให้หมดนะคะ แล้วก็กิ่งไหนที่ดูเป็นภาระนะคะ พวกไข้หรือว่าเป็นโรคไดแบ็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตัดทิ้งไปเลยนะคะ เนื่องจากต้นนี้นะคะหนึ่งเสียดายกิ่งกระโดงเขาเนาะเขาจะมีกิ่งกระโดงกิ่งหนึ่งที่เขายืดออกมายาวเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีกิ่งสาขาแล้วก็กิ่งแขนงออกมานะคะหนึ่งจะเก็บกิ่งสาขาไว้นะคะ โดยที่ตัดลงมาครึ่งหนึ่งของกิ่งสาขาเพื่อที่ว่าเวลาดอกของเขาเนี่ยออกจะได้ใหญ่นะคะ หรือไม่ก็เป็นดอกที่สมบูรณ์กว่าการให้เป็นกิ่งสาขาคือกิ่งเล็ก ๆ ที่ แตกออกมาค่ะ หรือกิ่งลีบๆเลยนะคะ พยายามเลือกกิ่งที่เหลือไว้อะค่ะ เป็นกิ่งที่อวบๆอ้วนๆไว้นะคะ การเหลือกิ่งที่อวบๆอ้วนๆไว้อะค่ะ จะมีผลกับ ดอกกุหลาบที่ออกมาใหม่นะคะ แล้วก็ตาที่เกิดมาใหม่ก็จะสมบูรณ์กว่านะคะ เนี่ยค่ะ คือตรงช่วงที่เป็นหนึ่งตัดออกไปอะค่ะ ต่อไปเขาก็จะเกิดเกิดเป็นกิ่งใหม่ตาใหม่ขึ้นมานะคะ ดอกเขาก็จะใหญ่สมบูรณ์นะคะ แต่ถ้าเกิดหนึ่งไปตัดตรงปลายยอดๆอย่างเงี้ยค่ะ ดอกที่ออกมาใหม่เขาก็จะเล็กๆ แล้วก็ ไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดหมดเลยนะคะ อันไหนที่ไขว้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันไหนที่เป็นไดแบ็กก็ตัดนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ตัดหมดเลยนะคะ อันไหนขวาง อันไหนไขว้ อันไหนผอมลีบนะคะ ตัดทิ้งหมดเลยแบบนี้แหละค่ะสำหรับมือใหม่นะคะ หรือมือเก่าที่ยังไม่กล้าที่จะตัดแต่งกิ่งนะคะ เพราะว่ากลัวหรือยังไม่เข้าใจเรื่องการตัดแต่งกิ่งเท่าไหร่นะคะ หนึ่งจะขอนำเสนอรูปให้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะคะ ก็คือปกติแล้วนะคะ กุหลาบในประเทศไทยนะคะ ส่วนใหญ่จะเพาะพันธุ์ด้วยการเอาตากุหลาบพันธุ์นะคะ มาติดบนตอกุหลาบป่านะคะ
สำหรับใครที่ยังแยกไม่ออกก็คือดูรูปนี้ประกอบไปละกันเนาะตอกุหลาบป่าก็คือจุดที่ เอ่อเป็นต้นนะคะของกุหลาบขึ้นมาตั้งแต่ ดินในกระถางจนเกิดเป็นจุดแยกออกเป็นกิ่งต่างๆนะคะ ตรงจุดที่เป็นจุดแยกของกิ่งต่างๆที่มีดอกให้เราอะค่ะ ตรงนั้นเขาเรียกกะโหลกนะคะ แล้วก็สำหรับกิ่งที่เกิดขึ้นตรงกะโหลกอะค่ะ ออกมานะคะ อันนั้นจะเป็นกิ่งที่เป็นกิ่งประธานนะคะ หรือบางทีก็เรียกกิ่งกระโดงกันนะคะ ซึ่งเป็นกิ่งที่ทาสกุหลาบนะคะ ใฝ่ฝันที่อยากให้เกิดกันเยอะๆนะคะ ต่อไปก็คือกิ่งสาขานะคะ กิ่งสาขาก็คือเป็นกิ่งที่แยกออกมาจากกิ่งประธานหรือกิ่งกระโดงอีกทีหนึ่งค่ะ ส่วนกิ่งย่อยหรือกิ่งแขนงก็คือกิ่งที่แยกออกมาจากกิ่งสาขาอีกทีหนึ่งนั่นเองนะคะ สำหรับคุณภาพดอกที่ออกมานะคะ จากกิ่งกระโดงหรือกิ่งสาขาที่อยู่ใกล้ๆกระโหลกอะค่ะ หรือเป็นตาแรกๆนะคะ ที่ของ กิ่ง กระโดงนะคะ แล้วเป็นกิ่งสาขา กิ่งสาขาอันนั้นนะคะ ถ้าเกิดอวบๆนะคะ ก็สามารถออกดอกและ ขนาดช่อได้ใหญ่ได้เช่นกันนะคะ คราวนี้เรามาดูเป็นรูปเป็นสีๆกันบ้างนะคะ สำหรับการตัดแต่งกิ่งนะคะ จะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ หนึ่ง ตัดแบบเบา สอง ตัดแบบกลาง สาม ตัดแบบหนักนะคะ ก็คือจำง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเกิดตัดแบบเบาก็คือเราจะตัดแค่เพียงในส่วนของกิ่ง ย่อยนะคะ หรือกิ่งแขนงเล็กๆนะคะ ทิ้งนะคะ สำหรับกรณีที่หนึ่งนี้นะคะ เราจะทำก็ต่อเมื่อต้องการเพียงแค่ให้เขาพักต้นนะคะ ไม่ได้คาดหวังให้เขาแบบออกดอกเลยนะคะ หากมีการออกดอกหลังจากตัดแต่งกิ่งแบบเบานะคะ เราก็จะเด็ดดอกนั้นทิ้งไปเลยนะคะ เพื่อที่ว่าลดการสูญเสียอาหารออกไปค่ะ การตัดแต่งแบบเบานี้เราสามารถตัดแต่งได้ตลอดทั้งปีนะคะ ก็คือหลักการง่ายๆก็คือตัดแต่งกิ่งที่ระเกะระกะออกไปนะคะ กิ่งที่เล็กๆอะไรเงี้ยค่ะ ทิ้งไปค่ะ สำหรับการตัดแบบกลางนะคะ ก็คือ ตัดกิ่งออกให้เหลือกิ่งยาวพอสมควรไว้นะคะ จะใช้กับพวกต้นไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ซึ่งไม่ควรตัดกิ่งออกมากเกินไปนะคะ หรือการตัดแต่งกิ่งเพื่อเหลือใบไว้นะคะ เพื่อให้เขาได้สร้างอาหารก่อนนะคะ ให้เกิดการสะสมอาหาร ลดการสูญเสียอาหารไปกับการเลี้ยงกิ่งที่ไม่มีประโยชน์นะคะ สำหรับการตัดแต่งกิ่งแบบหนักนะคะ จะตัดแต่งกิ่งปีละสองครั้งนะคะ ก็คือปลายเดือนเมษาถึงเดือนพฤษภานะคะ ครั้งหนึ่งแล้วก็ ปลายตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ หรือจำง่ายๆก็คือก่อนที่ฝนจะมา หรือ หลังที่ฝนไปแล้วนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ก็คือต้นฝนต้นหนาวนั่นเองค่ะ หลักการก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือว่า ถ้าเพื่อนๆตัดแต่งกิ่งแบบกลางนะคะ ก็ตัดลงมาประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของกิ่งสาขานะคะ ถ้าตัดแต่งแบบหนักนะคะ ก็ตัดลงมาครึ่งหนึ่งของกิ่งกระโดงนั่นเองค่ะ หรือจุดที่อวบที่สุดของกิ่งนั่นเองนะคะ ส่วนการตัดแต่งแบบเบานะคะ ก็คือเราตัดเฉพาะพวกกิ่งแขนงนะคะ กิ่งย่อยกิ่งเล็กๆ กิ่งรีบๆทิ้งไป โดยที่ก่อนตัดแต่งกิ่งนะคะ สิ่งที่อยากจะย้ำกับเพื่อนๆก็คือ การใส่ปุ๋ยนะคะบำรุงอย่างน้อย สอง สัปดาห์หรือ หนึ่ง เดือนนะคะ เป็นอย่างน้อยค่ะ เพื่อที่ว่าให้เขามีธาตุอาหารสะสมอยู่ในลำต้นก่อนนะคะ การตัดแต่งกิ่งโดยที่ยังไม่ได้บำรุงนะคะ การแตกยอดแตกตาของเขาออกมานะคะ ก็จะเป็นยอดตาที่เล็กๆรีบๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมเวลาตัดแต่งกิ่งควรเหลือใบไว้ให้เขานะคะ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรืออ่ะเลวร้ายที่สุดนะคะ อย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆตัดใบของเขาจนหมดนะคะ แล้วต้นของเขาเนี่ยยังอ่อนแอไม่มีการสะสมธาตุอาหารนะคะ ใบและกิ่งหรือยอดที่แตกใหม่มาเนี่ยก็จะแค่ๆแกรนๆนะคะ เพื่อนๆจะต้องมาใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการช่วยบำรุงต้นแล้วก็ทำให้ทรงพุ่มเกิดได้สวยขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะ นั่นก็คือการเด็ดยอดค่ะ การเด็ดยอดนะคะ มีทั้งหมด สาม วิธีด้วยกันเหมือนกันค่ะ ก็คือเด็ดยอดแบบ เบากลางหนักนะคะ ถ้าเบาก็คือการเด็ดยอดตั้งแต่เรายังไม่เห็นดอกเลยนะคะ ก็คือเด็ดเหนือใบสมบูรณ์ชุดที่สองนะคะ ส่วนการเด็ดยอดแบบกลางก็คือ หลังจากเราเริ่มเห็น ดอกแบบเล็กๆขึ้นมานะคะ แต่ยังไม่ใหญ่เท่า ลูกปัดนะคะ ส่วนเด็ดยอดแบบหนักนะคะ ก็คือการ เด็ดยอดแบบ เห็นว่ามี ดอกขนาดเท่าเม็ดลูกปัดแล้วนะคะ ก็คือเกือบจะใกล้จะบานระยะหนึ่งแล้วอะค่ะ ก็คือเราก็เด็ดออกได้เลยเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยเด็ดตุ้มๆแบบเนี้ยค่ะ ดอกตุ้มๆแบบนี้นะคะ ถ้าเราทิ้งไว้ประมาณสองสัปดาห์เขาก็จะบานแล้วนะคะ อันนี้ค่ะก็คือเด็ดทิ้งไปนะคะ อย่างที่ย้ำอย่างเสมอนะคะ ก็คือการเด็ดยอดหรือเด็ด ดอกทิ้งนะคะ ช่วยในเรื่องของการสะสมอาหารนะคะ ดอกชุดถัดไปจะใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพลูมนะคะ ก็คือหลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ หนึ่งก็จะ มาเด็ดยอดเขานะคะ ตอนครั้งแรกเลยนะคะ ก็มีการเด็ดยอดแบบประมาณว่า ยังไม่เห็นยอดก่อนนะคะ พอหลังๆมาเนี่ยเขาก็เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะ บางทีไม่ทันก็เด็ดทิ้งเหมือนกันค่ะ เด็ดไปเรื่อยๆค่ะ เด็ดจนกว่าเรารู้สึกว่าทรงพุ่มเขาสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ดอกตูมของเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะ จนเป็นที่น่าพอใจนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่กะว่าถ้าเกิดบานนะคะ ไม่โดนฝนนะคะ เท่านั้นเองค่ะ ก็จะปล่อยให้เขาบานนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกุหลาบนะคะ ก็สามารถที่จะฝากคำถามนะคะ ไว้ได้นะคะ ทั้งในคอมเมนต์หรืออาจจะไปที่แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้าน โดยส่งรูปนะคะ สิ่งที่หนึ่งอยากได้ประกอบกับคำถามนะคะ เป็นข้อมูลพื้นฐานก็คือหนึ่งนะคะ บำรุงหรือดูแลเขายังไงนะคะ ดินที่ใช้ปลูกของเขาเนี่ยเป็นดินแบบไหนนะคะ ให้ถ่ายในกระถางมาให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะใบหรือปัญหาโรคต่างๆที่เพื่อนๆสงสัยอะค่ะ อาการที่เขาเป็นนะคะ เป็นยังไงก็ให้ถ่ายรูปมานะคะ ให้มากที่สุด แล้วก็ให้ข้อมูลให้มากที่สุด เพื่อที่ว่าหนึ่งจะได้มาใช้ในการวิเคราะห์นะคะ ว่าต้นกุหลาบของเพื่อนๆเป็นอะไรได้แม่นยำขึ้นนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ขอกำลังใจเล็กๆนะคะ ด้วยการกดไลค์หรือคอมเมนต์ เป็นรูปหัวใจสักดวงก็ยังดีนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ มาลงให้เพื่อนๆอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกคอมเมนต์บอกเลยหนึ่งอ่านหมดนะคะ แล้วก็หนึ่งพยายามจะตอบทุกคำถามทุกปัญหาให้เพื่อนๆนะคะ จากความรู้ที่หนึ่งมีนะ ถ้าเกิดว่า อันไหนที่หนึ่งตอบไม่ได้หนึ่งก็จะไปถามผู้รู้มาให้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทำให้เพื่อนๆปลูกกุหลาบได้อย่างมีความสุขมากขึ้นนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ